ท่านรอคอยบัดนี้มาถึงแล้วครับ พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณนพรัตน์ไม้หอม
พรัตน์มอบความรัก ขอทายทัก แฟนทุกท่าน เลิงรื่น และชื่นบาน มาพบกัน ขอกราบก้ม ไหว้ผู้ดู อยู่ไกลไกล แฟนหญิงชาย มานั่งชม เริงรื่นชื่นอารมณ์กราบผู้ชม หญิงและชาย ไม่ค่อยได้มาร้องรำ คงจำพวกเราได้ ไม้หอมหอมไม่หาย ทูลไทยเขาก็มา
ครับผม
สามอ ก็ยังแจว พบกันแล้วถึงเวลา ชมไม้หอมไม่สร้างปัญหา แฟนที่มา อย่าเอียง อาย
เดี๋ยวพบกับสามอ ออกไปหนึ่งอแล้ว
พร้อมด้วยดาวตลกสต็อปรักครับ
เหลืออีกสองอ
รับบท เจ้าชีบา เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย เลือดเนื้อเชื้อสาย มีหัวใจ ที่แกร่งกล้า
แม่
รักชาติรักแผ่นดิน เพราะคือถิ่นเติบโตมา สัจจะ และวาจา ให้ราชา ราชี
อารมณ์ดีนะชีบาวันนี้ วันนี้ดารารับเชิญครับข้าง ทูนไทยบางระจันเจ้าชายลิเกแล้วก็
อือฮึ ใช่
สามอ
นะฮะ
เมื่อกี้เจอไปอหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอ้คนนั้นชื่ออะไรอะ
เอกชัยบุญชู
เอกชัยบุญชูอแรกเดี๋ยวมีอีกสองอครับแอะแอะ ใช่เปล่าไปรับรางวัลจากคุณยายก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณยายนะครับ
ที่มีรางวัลมาให้กับ
เราตลกได้แน่นอนนะ
อาจริงหรือเปล่า
ตามผมมาเลยครับ